วันนี้เรามีแขกแขกน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะซึ่งนั่งอยู่กับคุณวู้ดดี้แล้ว
เขาบอกว่า เขาบอกว่าวันนี้เรามีของดีเกรดพรีเมียมแต่ว่าราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็มีแค่
อืม
สาม ประเทศในโลกเท่านั้นที่ได้เขาเรียกว่าสิทธิ์นะในนวัตกรรมระดับพรีเมียมตัวนี้ แก้ปัญหาฝ้ากระ รอยดำบนใบหน้าได้จริงนะครับ ได้ผลในเวลาสั้นๆ ก็คือนวัตกรรมอะไร เดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมไปดูดิครับ
มีจริงเหรอคะพี่ มันจะมีอ่ะ ก็ ไม่คิดว่าน่าจะมีนะ ไม่น่ามีอ่ะ มันยังมีอยู่เหรอ
ก็มีอะค่ะ แต่ว่าหนูคิดว่ามันก็คงจะน้อย จะหายาก
ของดีราคาถูก ไม่น่าไม่น่าใช่อะค่ะ
ถ้าฉันทำในสิ่งที่สามารถให้คนใช้ได้และเป็นของดี เป็นสิ่งพรีเมียมแต่ด้วยราคาที่ไม่แพงจับต้องได้ มีแค่สามประเทศทั่วโลก
คุณผู้ชมครับเช้านี้เราขอต้อนรับแพทย์หญิงกรวิกาอยู่ในฉากกับเราอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี
คุณหมอกุ้งคุณหมอ
สวัสดี่ค่ะ
นี่เวลาพูดว่าแพทย์หญิงปุ๊บเนี่ยมันจะต้องคิดโอ้โหแพทย์หญิงไงนี่
กุ้ง เออ
นี่รู้สึกว่าเป็นน้องสาวที่น่ารักมากเลยคนหนึ่งนะฮะ
ดูยังดูสาวสวยอยู่เลย ไม่คิดว่าจะเป็นแบบแพทย์หญิงในในในจินตนาการของเราทำไมคุณหมอถึงมาทำครีม
เอ้ย
เออหมอยังไง
คะเป็นหมอก็น่าสบายดีอยู่แล้วว่า
ก็พอเป็นหมอเราเจอปัญหา
ครับ
ค่ะ
เยอะกุ้งทำคลินิกด้วยเราเชื่อว่าหมอผิวหนังหลาย
ครับ ครับ
ๆ คนก็เจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นหน้าพังใช้
อืม อ่า
ค่ะ
ครีมไม่ปลอดภัย
อืม
อืม
เฮ้ยถ้าเราทำได้เราแก้ได้แล้วถ้าเราทำแล้วมันดีเราอยากทำ
ค่ะ
คิดว่าตอน
ค่ะ
ค่ะ
ที่รักษาคนอาจจะเห็นคนมาปรึกษาแล้วมีปัญหาเยอะไงและเห็นคน
อือหือ
อืม
ทำครีมแล้วรู้สึกว่าคนมาปรึกษาแล้วปัญหาที่เจอส่วนใหญ่เป็นประเภท่
ใช
ไหนที่แบบเรารู้สึกว่าไม่ได้แล้วเราต้องทำเองบ้างดีกว่า
เอาแบบ most common เจอบ่อย ๆ เลย
เออ
ค่ะ
สิวฝ้ากระกุ้งเชื่อว่าเป็นปัญหาหลักของคนเอเชียเลยก็ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ได้
อืม
อืมอืม
เฮ้ยถ้าเราจะทำมันต้องตอบโจทย์ แล้วมันต้องแก้ปัญหาที่มันไม่ดี
อืม
ค่ะ
เราต้องทำให้มันดี แล้วมันต้องดีที่สุด
อืม
ค่ะ
อืมอืมอืม
อ่ะและ innovation ของเราคือ
innovation เอ่อตัวนี้นวัตกรรมใหม่
นวัตกรรมเนี่ย
ค่ะ
พี่วูดดี้เอามือขึ้นมาสิคะ
อ่ะ
อ่าปกติ ดูหน้ามือกับหลังมือเห็นไหมคะ
ครับ
มันจะไม่เท่ากัน
อือหือ
ค่ะ
ครับ
กุ๊บกิ๊บพี่ธัญญาเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมมันถึงสีผิวไม่เท่ากัน
อันเนี้ยอันเนี้ย
นั่นแหละสิ
ฝ่ามือ
อ่าอ่อนอันนี้เข้มครับ
ฝ่ามือฝ่าเท้าทำไมขาวกว่าบริเวณ
อ่า
อืมน่า
อื่นบนหน้าทั้งๆที่
ครับ
ใช่ใช่แปลก
ท้องหน้าอกเราไม่โดนแดดมันก็ยังดำกว่าฝ่ามือเลย
อืมอืมทำไม
เออเออ
นี่แหละค่ะเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสคิดค้นว่ามันมีสารตัวหนึ่งที่สกัดจากเนื้อเยื่อชนิดหนึ่งชื่อว่าไฟโบบลาส
อะคะจริง
ครับ
ค่ะ
มันทำให้ไม่มีวันดำพี่วูดดี้เอามือไปตากแดดตากไว้เลยสามชั่วโมงก็ไม่ดำ
อ่า เออ
ว่ามันเกิดเพราะ
เออ
ฝั่งนี้ก็ไม่ดำแน่นอน
อะไร ไม่ดำตากให้ตายเลยก็
ไม่ดำ
เออ
ไม่ดำเพราะว่ามันมีตัวหนึ่งชื่อว่าโปรตีน
อืม
DKK-1
อืมเควัน
ดี เค เควัน
ใช่ค่ะ มันถูกสกัดออกมาจากไฟโบบลาสเนื้อเยื่อซึ่งจะมีแค่ฝ่ามือฝ่าเท้าในร่างกาย
ครับ
คือ
เท่านั้น
อ่า
อืม
ใช
สี่ที่สี่จุด
่ฝ่าเท้าก็เหมือนกันมีแค่เท่านั้น
สี่จุด
หรอ
คือ D ไว้ไง
แล้วถ้า
ดี เค เค วัน มันก็คือเหมือนตัว
อือหือ
white เอ่อ substance
ไว้ที่
whitening agent ถูก
เป็นเช่น
อ
ค่ะ
ต้องค่ะแล้ว
ค่ะ
่า
ก็มี mix แล้วก็สร้างเลียนแบบมันขึ้นมาแล้วไปอยู่ในกระปุกครีมอันนี้
อ่า
ค่ะ
งั้นพอเราใช้ปุ๊บเนี่ยตรงส่วนไหนก็ตามที่เราใช้เนี่ยมันก็จะ
อืม
white
ถูกต้อง มันจะขาวที่สุดเท่าที่เราจะเป็นได้
อืม
มันจะเป็นเมลานินที่ดีที่สุดคือ
อ๋อ
ไม่สร้างเมลานินแล้วจะเป็น ทำไมเราจะทำให้หน้าเราขาวเท่าฝ่ามือไม่ได้
อ่า
ค่ะ
มันคือ theory นี้มันเลยกลายเป็น
อืม
palmoplantar theory แล้วกุ้งก็เลยเอามา develop เป็นครีมตัวนี้
อย่างนี้จดหรือยัง
เป็น Inaclear
จดลิขสิทธิ์เป็นเอกสิทธิ์เดียวใน
แล้ว
อืม
ประเทศไทย
แล้วอย่างนี้มันมันแตกต่างจากพวก
อ่า
whitening ยี่ห้ออื่นยังไงอะคะ
แน่นอนค่ะอ่ะถ้าดีที่สุดเลยนะคะพี่ธัญญาที่ดีอยู่ในท้องตลาดมันจะมีสี่
ค่ะ
step ในการยับยั้งการทำงานของเม็ดสีอันแรกก็
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
คือไม่ให้เกิดการสร้างเม็ดสี
เออ
อือฮึ
ค่ะ
อันที่สองคือเกิดแล้วอยู่ในระหว่าง process ฉันกั้นมันซะไม่ให้มัน progression
อ่า ครับ
อ่าฮะ
อืม
อันที่สามเกิดเสร็จแล้วค่ะ มันต้องขนส่งค่ะ มันถึงจะเกิดเม็ดสีที่อยู่บนหน้าเราที่เป็นกระเป็น
อืม เป็นจุดจุด
ฝ้า
อืม
จุดอืม
กุ้งไม่ให้ตัวขนส่ง ไม่ให้พาหนะมันมันขนส่งได้ฉันก็ไปตัด
เออ
ขั้นตอนสุดท้ายคือเกิดละเป็นเม็ดสีละเป็นฝ้าเป็นกระให้เห็นแล้ว
อืม
อืม
ค่ะ
กุ้งไม่อยากให้มันเห็น กุ้งก็เอาออก แต่นี่
อืม
DKK-1 คือขั้นที่ ห้า คือขั้นกว่า ฉะนั้นที่ดีที่สุดแล้วเราทำได้ดีกว่านั้น
อ่า
อื ม
แล้วแล้วสมมติถ้าคนที่เป็นแล้ว แล้วพอใช้เนี่ยนานไหมคะ
อ่าฮะ
กว่าที่จะสามารถเอาออกไปได้
ก็เอาผลจริง ๆ ที่มีวิจัยนะคะตีพิมพ์
ค่ะ
Public ทั่วโลกก็คือ สอง อาทิตย์จะเริ่มเห็นผล
โอ้โห
ค่ะ
ไวมากนะ
ใช่
อ๋อ
คะ
ค่ะเห็นผล
เร็วมาก
อืม
สูงสุดคือ maximum result ที่ ห้าสิบหก วันหรือ สอง เดือนค่ะพี่ธัญญา
อืม
อืม
ว้าวเราชอบจังเลยเวลาคนมี
ก็เลย
energy ในการแบบว่าทำอะไรสักอย่างเนาะ
อืมอืม
ตอนแรกตอนแรกเราเราเห็นไหมว่าเออฉันต้องทำได้แน่นอนไอ้เนี่ยเพราะพี่ว่าตอนแรกคนก็คงสงสัยอะหรือว่าคนที่คุณคุยด้วยมันจะเป็นไปได้เหรอใช่ไหม
อือหือ ใช่คือจริง ๆ แล้วตัวตัวของตัว Inaclear เองเนี่ยมันมีลิขสิทธิ์เอกสิทธิ์ที่ฝรั่งเศสเป็นประเทศแรก
ครับ
อ๋
ค่ะ
โรงงานเนี่ยเป็นโรงงานที่ได้เอ่อ
อ
ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง แล้วก็ทำ counter brand ชั้นนำในยุโรปมากมาย
ค่ะ
ครับ
อืมอืม
ตอนที่คุยเขาก็คิดว่าถ้าหมอกุ้งทำแล้วหมอกุ้งทำแล้วมันปังแล้วมันดังทั่วประเทศไทยหมอกุ้งเอาไปทำเลย
อ่
อ่า
อือหือ
มันก็เลยเป็นจุดกำเนิดของ
า
เค วี เค X Thailand ค่ะ
แล้วอย่างนี้แพงไหมอะคะ
อ๋อเค เค เอ็กซ์ Thailand
มันดูมันต้องแพงไหมคะพี่ธัญญา
ใช่
มันก็ต้อง
เพราะว่า
มันเป็นสินค้าเกรด
ฟังดูมัน
กระปุก
ผมจะ
อือ
พรีเมียม
ประกาศให้คุณผู้ชมนะครับของดีเกรดพรีเมียมแต่ราคาไม่แพงนะครับขนาดบรรจุห้ากรัมไหนฮะตัวไหน
แล้วแล้วสินค้ามันดีมากเลย โอ้
ไซเล็กค่ะ อยู่ด้านหน้า
ไซเล็ก
อันนี้นะฮะ
ใช
ตัวนี้
่ค่ะ
ให้กล้องจับนิดนึง
ใช่ไหมคะ เอ
ปกตินะครับ
อืม
สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
นี่ค่ะ
ราคาโปรโมชั่นเพียงนะสองร้อยเก้าสิบ
อืม
ส่วนขนาดบรรจุยี่สิบกรัม
ฮะ
ใช่
ไม่ได้อ่านราคาผิด
เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไง
อ่านใหม่อีกรอบกำลังเลยกำลังหยิบเพลินเพลินแล้วหันไปฮะ
งงไหมแล้วอ่าน เราอ่านไปเรางงเองเลย
อีกทีซิอะไรนะ
นี่ก่อนนะปกติสามร้อยเก้าสิบราคาโปรสองร้อยเก้าสิบครับ
ห้ากรัมเมื่อกี้
ไม่ผิดใช่ไหม
เดี๋ยวนะ นี่ไม่ได้กลัวหลังบ้านใช่ไหมเนี่ยทำไมถูกอย่าง
เออ
มันนำเข้าจากฝรั่งเศสนะคะ
เงี้ย
มัน
My God
Oh my god
made in France นะคะ คือไม่ได้ทำในเมืองไทยด้วย
พระเจ้า ขนาดบรรจุยี่สิบกรัมคุณผู้ชมปกติ
เออ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
ไหนดูสิ
กิฟ
ไหนดูซิขอดูหน่อย
ราคาโปร เก้าร้อยเก้าสิบ
อุ้ยกระปุกสวย
สวยมากน้องกิ๊ฟมันเป็นอะคริลิก
ทำไมเราเราถึง
เคลี้ยงได้เลยค่ะไม่แตก
พัฒนาของเจ๋งแต่ทำให้ราคามันซื้อได้
อุ้ย
กุ้งอยากทำถ้าทำของดีของแพงทำง่ายใครก็ทำได้
เออ
พี่วูดดี้ก็ทำได้ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าทำของดีแล้วราคาจับต้องได้ อันนี้มันเจ๋งกว่าวะ
อ
โอ้
อื
โอ้โห
ื
ม
ม
โอ้โหอ่ะ
โอ้ย
อืม
คุณผู้ชมวันนี้เรา
ดีจังเลยอ่ะ
เราบอกนิดนึงคุณสมบัติที่พูดมาทั้งหมดลดฝ้ากระ
มันซึมไวมาก
ลดฝ้า
ค่ะ
ลดฝ้ากระ
ฝ้ากระรอยดำที่เกิดจากกระบวนการอักเสบ
นะครับ
ผิวหน้าสม่ำเสมอผิวหน้าที่ burn จากแสงแดด
ในสิบสี่วันนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
เห็นผลเร็วตั้งแต่สองสัปดาห์และเห็นผลสูงสุดที่สองเดือน
อุ้ยหอม
ใช่ค่ะ
นะครับปรับสีผิวให้เนียนเรียบ
หอมมาก
อืม
สม่ำเสมอนะครับแล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงมากขึ้น
ค่ะอืม
อ่ะหาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับนี่
ช่องทาง
ครับ
ก็คือมีทั้งออนไลน์นะคะแล้วก็ระบบตัวแทน Facebook นะคะ
ครับ ครับ
ก็คือเค
ค่ะ
วี เค เอ็กซ์ Thailand
ครับ
ไอจีเค
ชื่อเท่จัง
วีเคเอ็กซ์ Thailand
ครับ
แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็จะมีช่องทางให้คำปรึกษาเพราะกุ้งเป็นหมอเป็น
ครับ
ค่ะ
ซี อี โอ เป็นหมอ ก็อยากทำหน้าที่ของแพทย์ก็คือปรึกษาปัญหาผิวได้ใน
ค่ะ
at line เค วี at เค วี เค เอ็กซ์ Thailand
ค่ะ
แต่มี call center
ค่ะนี่เขา made in France จริง ๆ นะคุณ
ในอินฟรานซ์จริงๆเช็คได
และมีซี
้
ดิ
โรงงานเป็นโรงงานที่
กระปุกสวยด้วย
มีหมายเลขโทรศัพท์นะคะที่สามารถติดต่อได้
อยู่ ใช่ค่ะ
ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า สี่ สี่ห้า
สวยมาก
ห้าสี่นะคะแล้วก็อีกหนึ่งหมายเลข
สวยจริงๆสวยจริงๆ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ห้า ค่ะ
เป็น product ที่สวยจริง
ค่ะ
จริงๆ ค่ะอันนี้
อืม
ๆเนาะ
ตั้งใจมาก มันเป็นอะคริลิก ซึ่งเคลี้ยงไม่แตก แล้วมันเก็บตัวครีมได้ค่อนข้างดีอยู่ได้นานแล้วก็
ครับ
อืม
preservative ก็เป็น preservative ที่ไม่ใช่พาราเบน ฉะนั้น
ค่ะ
จะเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่าย
อืม
preservative เป็นตัวที่นำเข้าจากยุโรปเช่นเดียวกัน ฉะนั้นใครที่เป็น hypoallergenic ก็ยังใช้ได้ค่ะน้องกิฟ
ค่ะ
อืม
ให้นมลูกหรือตั้งครรภ์ก็ใช้ได้
ก็ใช้ได้ อืม
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับเช้าวันนี้คุณหมอที่มาร่วมรายการกับเรา
ปลอดภัยแน่นอน ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
คะขอบคุณ
พูดเก่ง
คุณหมอ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ชอบมากชอบ
มากเลยค่ะเออ
ค่ะ